8นะครับผม8คู่เอ้ย4คู่8ดวง นะครับอ๋อลืมเปิดสวิตช์แป๊บนึงนะ อันนี้ลืมไปเลย
เซนก็สวดธรรมจักรด้วยใช่ไหมคะ
น่าจะสวดแค่สั้นๆครับเพราะจุดเทียนเยอะมากวันนี้ จุดเทียน จะสวดสั้นๆนะครับเพราะว่าจุดธูปจุดเทียนนะครับจุดทั้งธูปทั้งเทียนธูปหอมเนาะ กลัวค่า PM นะฮะ <laughs> ตอนนี้ขึ้นไป140แล้วนะครับอันตรายมากเราเลยจะอยู่แค่ไม่นานนะครับแต่วันไหนจุดแค่เทียน2ดวงแล้วเราก็จะแบบ
ยาวล่าสุด
ถ้าจุดแค่เทียนนะเราก็จะสวดมนต์ยาวๆกันนะครับแต่วันนี้เราจุดทั้งธูปทั้งเทียนนะฮะ PM ไป144แล้วครับตอนนี้นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะขึ้น200เมื่อไหร่นะครับวันก่อนขึ้นไป240นะครับลุ้นเหมือนผลบอลเลยนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเรามาสวดมนต์กันดีกว่านะครับผมมาครับ เดี๋ยวคุณแม่สวดด้วยนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตคุณแม่อยากอาราธนาศีลด้วยนี่ใช่ไหม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเนี่ยนะ
มา ค่ะ
โอเค นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัง พอไหมแม่เห็นแม่เงียบไปเลย โอเค
ได้ยินค่ะ
พุทธังชีวิตตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตตังเมปูเชมิพุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ
ค่ะ
สังฆังวันทามิ ครูปัชญาอาจริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุนังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ
พระ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิอดินนาดานาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิอพรหมจาริยาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
ยา ติ ตัง
มุสาวาทา veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
นะโม
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง
สีวา
วาลีจะมหาเถลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิสามรอบแม่ PM 300แล้วแม่ 304แล้ว สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภาลปตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจัตเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสังคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทวรณโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัญชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาจนสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏธรรมติอายุวันโนสุขังพลังอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุกิตาโหตุมาตาปิตโรอิทังเมยตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยอิทังเมครุปชานังจริยนังโหตุสุกิตาโหตุครุปชานังจริยาอิทังเมสัพเทวตานังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเทวาอิทังเมสัพพสัตตานังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพสัตตาอิทังเมสัพพเวรีนังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเวรี พุทธังอิทามิธัมมังอิทามิสังฆังอธิธามิอนุโมทนาสาธุ สาธุสาธุ สาธุครับสาธุทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมสวดมนต์ด้วยนะฮะตอนนี้ PM อยู่ที่306แล้วนะครับน่าจะต้องออกจากห้องพักแล้วนะฮะเปิดจุดทุกอย่างไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาจัดการนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมต้องรีบจรลีแล้วฮะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับสำหรับคืนนี้นะครับผมบ๊ายบายจ้า
สวดเป็นจะนอน